บ้านปริศนาในป่าลึก ตอนที่สาม คำทำนายของดวงดาว การค้นพบใหม่ ในห้องลับ หลังจากที่แอนนา เอาชนะพลังมืด และปกป้องหมู่บ้านได้สำเร็จ เธอก็กลับไปสำรวจห้องลับในบ้านปริศนาอีกครั้ง ครั้งนี้เธอพบกับกล่องไม้เก่าแก่ ที่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง เมื่อเธอเปิดกล่อง เธอก็พบกับแผนที่ดวงดาว และคำทำนายที่เขียนไว้ด้วยอักษรเวทมนต์ การตีความคำทำนายแอนนาใช้เวลาในการศึกษา และคำทำนายที่เธอพบ คำทำนายนั้นได้กล่าวถึง ดวงดาวแห่งปัญญาที่จะปรากฏบนท้องฟ้า ในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เมื่อดวงดาวปรากฏ ผู้ที่สามารถตีความคำทำนายได้ จะได้รับพลังแห่งปัญญา และสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ แอนนารู้สึกว่าคำทำนายนี้อาจเป็นกุญแจ สำคัญในการปกป้องหมู่บ้านในอนาคต การเฝ้าดูดวงดาว คืนหนึ่งที่มีพระจันทร์เต็มดวง แอนนาตัดสินใจ ไปยังจุดสูงสุดของป่า เพื่อเฝ้าดูดวงดาว เธอใช้แผนที่ดาวที่เธอพบเป็นแนวทาง และในที่สุด เธอก็พบดวงดาวแห่งปัญญา ที่ปรากฏบนท้องฟ้า เธอตั้งใจตีความคำทำนายและทำตามคำทำนายในนั้น การแก้ไขปัญหาที่หมู่บ้าน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน แอนนาใช้พลังแห่งปัญญาที่ได้รับจากดวงดาวในการช่วยเหลือชาวบ้าน เธอสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาดและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร การป้องกันภัยธรรมชาติ หรือการแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างชาวบ้าน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของแอนนา หลังจากที่แอนนาได้รับพลังแห่งปัญญา ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เธอกลายเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญของหมู่บ้าน และได้รับการนับถือจากทุกคน แต่แอนนาก็ยังคงรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตน และใช้พลังของเธอเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่คาดหวังผลตอบแทน ความลึกลับที่ยังคงอยู่ แม้ว่าแอนนาจะได้รับพลังแห่งปัญญา และสามารถแก้ไขปัญหา หลายอย่างได้ แต่ความลึกลับของบ้านปริศนานั้น ก็ยังคงอยู่ มีคำทำนายอีกหลายบทที่เธอยังไม่ได้ตีความ และเวทมนต์ที่ยังไม่ได้เปิดเผย การผจญภัยของแอนนายังไม่สิ้นสุด และเธอ ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆที่จะมาถึงในอนาคต